มาครับ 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 มาจิมหลู้หวานๆ ตวยกั๋นครับผม มาครับ เอา คนเมียงตะอั้นตี้เข้าใจ๋เนาะ โดยเฉพาะสหายลาบซ่า สหายลู่ สหายกรู สหายข่านะครับเนาะ มา ลูกนี่ผมมักหวานๆ นะครับเนอะ ในนี้ผมใส่น้ำหอมดองไปแล้วนะ แต่ว่าผมก็จะเพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ดเนาะ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงครับ สองร้อยห้าสิบ กรัม แปดสิบ บาท ก้าจัดส่งเริ่มต้นตี้ สี่สิบ บาทครับผม สนใจสั่งซื้อ ตักแชทไปหาเพจหลักเพจใหญ่ของเฮานะครับเนาะ เพจเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับ ผู้ติดตาม สองแสน เกือบจะ สองแสนห้า แล้วครับตอนนี้นะ ใผใค่ได้ไปเยียะลาบเยียะซ่าเยียะหลู้บ้านเฮาเนอะ ติดครัวไว้เต๊อะ รับรองบ่ผิดหวังครับเนาะ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแฮง กิ๋นแลงครับผมเนาะ มา ฮิมปากบ่แดง บ่มีแฮงเกี้ยวข้าวครับ กรู มาเอา น้ำลายปุ๊ อืม เหมาะ สุดยอดครับผม เครื่องหมี่กรอบๆ นะครับเนาะ แล้วก็มะแก้วครับผม แล้วก็มันอกเนาะ มันเนี่ยครับ มัน มันคอ มันคอ อืม เหมาะ เสียดายครับผม บ่มีมัน มันเอ๋อเนาะ ผมตึงมักนะฮะ ขอสุมาอภัยไปยังปี้น้องอาตี้มักกิ๋นลาบคั่วนะครับเนาะ เนี่ย หลายคนถามเข้ามานะครับเนาะ คาวก่ออาวนะฮะ บ่คาวนะครับเนาะ เพราะว่าขัวหมี่มันนักอยู่แล้วเนาะ เอาใส่พริกลาบตี้มีเครื่องสมุนไพรไปแหมครับ เหมาะ อืม ร้ายกาจครับ คบใส่อัน ใบบ่าคูซอย ใบบ่าคูทอด อืม ร้ายกาจ มาครับ อืม ลูกกับกับนอนได้นะครับเนี่ย <laughs> ขาวๆ นี่คือเส้นหมี่ขาวทอดกรอบนะครับเนาะ อืม เหมาะ เวลาครบใส่เส้นหมี่มันก็จะมีความเป็น texture นะครับเนาะครบแบบเหมาะอะนี่ต้องขอบคุณนะครับวัดบรรพบุรุษของคนเมืองเหนือเขาเลยนะครับเนาะที่เนี่ยเมนูนี้ขึ้นมาครับ สมัยก่อนเนี่ยนะเก่งที่สุดแล้วครับผมว่านะล้ำครับผมลงตัวอืมเนาะโดยเฉพาะบะแก้วกับมันคอนะครับเนาะนี่บะแก้วนะครับกับมันคอแล้วก็ใบมะกรูดทอดครับผมถ้าใส่น้ำหอมดองใส่อย่างนี้นะเขาห้องว่าลูกกระเทยนะครับเนี่ยผมจะบูลลี่ผมจะดูถูกกันนะครับคือรูตีแบบบะโหดอะไรนะครับเนาะถ้ารูโหดๆนะฮะหมูดีเปิ่นบุ๊บขาโค้งนะครับนะใส่กับพริกลาบแล้วก็ซอยข้างในสดใส่ไปเลยนะฮะโอ้นั่นโหดนะผมรูของแท้เนาะหอมพริกลาบสัวจอนตึมได้ของแก้มนี่ยังคือเนาะแล้วก็ <laughs> ผมเนี่ยคลิปลงในเพจเอาอย่างมากินแรงนะครับเพจรักของเขานะ เอฟ ซี ตั้งเวียดนามแชร์โพดนักขนาดครับเมนูลุยนะเปิ้นไทยจะมักเหมือนกันนะครับเนาะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี ตั้งเวียดนามแล้วนะครับเนาะรายการใครบอกมักผมมักเนาะใครบอกกินผมกินนะฮะใครจะเอาไปคั่วก็ได้นะครับเนี่ยปั่นกันครับอืมสุดยอด